สิ้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี่ก็ หนึ่งล้าน subscribe นะ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีมะเสงนั่นเอง หรือปีงูเล็กนี่เป็นปีเกิดผมเลยอ่า Happy New Year สองพันยี่สิบห้า นะทุกคนอ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เราอยู่ที่โรงพยาบาล วันนี้เป็นวันที่หนึ่งมกราคมพอดีเลย เราเคาท์ดาวน์กันที่นี่นะ อ่า นี่เลย มาเฝ้า มาเฝ้าเจ้าโชกุน อ่า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ ก็เริ่มต้นปี นี่เฝ้าเจ้าโชกุนมาดูก่อน อ่า นี่ไง เป็นไงบ้าง สบายดีไหม สบายดี <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็เปิดต้นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็เผื่อก็คิดว่าจะเป็นสไตล์คลิป คิว แอนด์ เอ แล้วกัน คิว แอนด์ เอ ถามตอบตัวเอง เผื่อใครยังไม่รู้จัก นะ ว่า เป็นมีใครบ้างเป็นอะไรยังไง ก็ตัวผมเองชื่อชื่ออ๋องนะ อ่า ก็ ยินดีที่รู้จักน้องๆทุกคนแล้วกันที่เข้ามาติดตามกันในช่องอ๋องเอง ก็นี่ส่วนแฟนผมนี่ชื่อตุ๊กติ๊กเนี่ยนี่ตุ๊กติ๊ก ตุ๊กติ๊กอ่าลูกชายคนโต ชื่อฮ่องเต้ ส่วนตัวเล็กชื่อน้องโชกุนอ่า ก็ไม่มีอะไรมากก็จะพูดให้ฟัง หลักๆแล้วหลักๆ ช่องเราตอนนี้กลายเป็นช่องคลิป React ไปซะแล้ว ใช่ไหม อ่า ไม่ใช่ว่าไม่มีแผนนะ มีแผนอยู่มีแผนที่จะทำคลิปอย่างอื่นอยู่ คลิป อ่า คลิปอะไรอะคลิปการละเล่นหรืออะไรอย่างนี้ก็การท่องเที่ยวอ่าร้านอาหารพาไปกินอะไรอย่างนี้ก็ คิดไว้อยู่ว่าจะทำ แต่ตอนนี้ ด้วยความที่อ่าก็ด้วยเวลาด้วยอะไรหลายอย่าง แล้วก็บวกกับ ความชอบส่วนตัวแล้วกัน เหมือนกับว่าเราดูคลิปอยู่แล้วเราอะไรอยู่แล้ว แล้วก็ถ่ายถ่ายทอด อ่าถ่ายคลิปถ่ายทอดให้กับผู้ชมทุกคนได้รับชมกัน อ่าสำหรับตัวผมเนี่ยผมชอบอย่างชอบดูความสนุกสนาน ชอบดูความบันเทิงเราก็เอาตรงเนี้ย มาถ่ายทอดให้กับ เพื่อนๆน้องๆได้รับรับชมกันไปพร้อมๆกัน ก็ฝากยังไงฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยแล้วกัน ก็เมื่อกี้เกริ่นไว้เป็น คิว แอนด์ เอ ใช่ไหมก็ คิว แอนด์ เอ ก็คำถามแรกพี่เป็นใครอ่าพี่ชื่ออ๋องครับ อ่าเนาะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกัน แล้วก็ มีอะไรกันอยากถามอะไรก็อ่าทำไมถึงทำคลิป React กับอย่างที่ตอบไปเมื่อกี้ว่าที่บอกไปเมื่อกี้ว่าก็เป็นการความชอบส่วนตัวแล้วกันที่เรา ชอบดู นะความสนุกความบันเทิง ก็ดัดแปลงมาเป็นการถ่ายทอด คือจริงๆก่อนหน้านี้มันก็มีดราม่ามีอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมอาจจะไม่เยอะหรอกที่อ่าเอ้ยไม่ลงทุนอะไรเลย ไปถ่ายคลิปเขาลงทุนกันใช่ไหมจากช่องอื่นช่องอะไรอย่างนี้ ส่วนตัวผมมองเป็น เป็นเรื่องอะไรอ่ะ มันเหมือนคนเล่นเกมอ่ะใช่ไหม เขาก็ถ่ายทอดการเล่นเกมให้กับผู้ชมได้รับชมใช่ไหม จริงๆถามว่าเป็นคนเล่นเกมไหมก็เป็นคนเล่นเกมคนหนึ่งแต่ช่วงหลังๆนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็ ก็อนาคตอนาคตอาจจะมีอยู่ในการเล่นเกม หรือเอาเกมอะไรมาถ่ายทอดให้ดูกันนะ อืมก็ก็คิดวางแผนไว้อยู่ก็อาจจะแบบเราทำคอนเทนต์อย่างเช่น อาทิตย์หนึ่งสามคลิปอะไรอย่างนี้ที่เป็นคลิปเกี่ยวกับการ อ่ารายการรายการของช่องเราเองกับวันที่เหลือก็ค่อย ถ้ามีเวลามากมากพอก็จะค่อยๆลงที่เกี่ยวกับเกมหรืออะไรที่แบบ ความสนใจของตัวเราเองเนี่ยลงไปเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้ก็เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ เป้าหมายที่มองไว้เป็นไปได้ก็สิ้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี่ก็ หนึ่งล้าน subscribe นะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย <laughs> ฝันสูงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่าแต่เราก็ตั้งไว้ก่อนตั้งให้มันสูงๆไว้ใช่ไหม เออ ตั้งให้สูงๆไว้ก่อนว่าเฮ้ย จริงๆมันไม่ถึงหรอกเอาให้ได้แสน sub ก่อนดีกว่าแสน sub สองแสน sub นี่เป็นไปได้นี่ก็ดีใจมากๆแล้วแต่ก็เราก็ตั้งไว้ก่อนว่าถ้าไปถึงหนึ่งล้าน subscribe ได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยก็ต้อง ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆไว้ก่อนเลยอ่าสำหรับใครที่ติดตามกันมา อาจจะเพิ่งเหมือนจะลงคลิปนะจริงๆไม่ได้เพิ่งลงนะ เล่าให้ฟังเลยย้อนกลับไปถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วเลยที่เคยทำช่องขึ้นมาก่อนแล้วตอนนั้นยังใช้ชื่อช่องว่าอ่าภาษาอังกฤษนิติอ๋องเลยนิติอ๋องก็จะเป็นชื่อจริงนะชื่อจริงนิติชาติก็จะเป็นนิติบวกกับชื่อเล่นก็จะเป็นชื่ออ๋องก็จะเป็นนิติอ๋อง ก็ทำชื่อนั้นมาจนเปลี่ยนมาเป็น ฉายาฉายาก็เป็นฉายาหมูหลงอ่าหมูหลงเพื่อนๆตั้งให้อ่าเป็นชื่อภายในแก๊งนะ ก็ตั้งไว้เปลี่ยนมาเป็นจักรพรรดิแฟมิลี่จักรพรรดิแฟมิลี่เนี่ย ก็คือ เป็นชื่อเดียวกับชื่อเพจ แอปฟ้าแล้วก็แอปดำ อ่าเปลี่ยนมาเป็นตรงนั้นก็คือประมาณสองปีที่แล้วละ อ่าแต่ก็ลงเป็นพวกคลิปสั้นคลิปอะไรงี้เหมือน ก็เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของครอบครัว หากใครสนใจก็เข้าไปติดตามกันได้นะที่แอปฟ้ากับแอปดำ เป็นแฟนเพจ อ่าก็จักรพรรดิแฟมิลี่ ในนั้นก็จะเป็นการเล่นการอะไรสนุกสนานของลูกนั่นแหละก็เป็นคลิปสั้นไม่มีอะไรมากอืมแต่อย่างตัว YouTube เนี่ย YouTube เนี่ยตั้งใจมาได้ได้หลายปีแล้ว ด้วยความที่แบบ ก็เอาตรงๆแหละก็คืออยากมีรายได้อยากมีอะไรเหมือน เหมือนคนอื่นๆอืม ว่าที่เขาทำกันเนี่ยอ่ามันก็สามารถมีรายได้สามารถดูแลครอบครัวได้อะไรอย่างนี้ส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้วด้วยถ้าเป็นไปได้เนี่ยมองไว้เนี่ยมองไว้อนาคตเนี่ยจริงๆเราก็อยาก อ่ามีทีมงานมีอะไรเหมือนกับที่เขาทำกัน แต่ตอนนี้ด้วยต้นทุนด้วยอะไรหลายๆอย่างเราก็ต้องทำคนเดียว ทุกวันนี้ก็คือถ่ายเองนะ ถ่ายเองตัดเอง แล้วก็ลงเองตอบคอมเมนต์เองหมดเลย อ่า ก็ใครจะบอกว่ามันง่ายนะ ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายนะ ถ่ายเนี่ยก็ใช้เวลาเยอะ ไหนจากการส่งไฟล์อีก คือการส่งไฟล์เนี่ยเราไม่ได้ใช้กล้องแบบ กล้องแบบเขาเรียกอะไรกล้องแบบที่ที่ที่ยูทูบเบอร์ท่านอื่นเขาใช้ไง เราใช้กล้องเนี่ยในการ react เนี่ยเราใช้ กล้องโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งเครื่อง แล้วก็เป็น โน้ตบุ๊กนะโน้ตบุ๊กที่เรามีอยู่หนึ่งเครื่องก็คือมีอยู่แล้ว เป็นเป็นเป็นของที่ที่มีเดิม เอามาประกอบกับการตั้งกล้องโทรศัพท์เนี่ย ใช่ไหมปุ๊บถ่าย ถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วก็อัดหน้าจอของ ของโน้ตบุ๊กอ่าในการดูเสร็จปุ๊บเราต้องเอาสองไฟล์เนี่ยมาประกอบกันโดยใช้ อ่าแอปตัดต่อ แอปตัดต่อเนี่ยคือด้วยส่วนตัวตัวส่วนตัวเราเราก็ไม่ได้เก่งเรื่อง เรื่องตัดต่อทางทางทางคอมทาง พี ซี มากเราก็ ใช้แอปตัดต่อทางโทรศัพท์ จะเป็นแอปนี้อ่า เสร็จปุ๊บเนี่ยการส่งไฟล์เราก็ต้องรอในการส่งไฟล์เพราะไฟล์มีขนาดใหญ่ส่งไฟล์จากโทรศัพท์เออส่งไฟล์จาก พี ซี นะ มาให้ มาให้เจ้าโทรศัพท์พอเจ้าโทรศัพท์เสร็จปุ๊บ กว่าจะ ลงไฟล์เข้าไปในแอปได้ คือเราเอาไฟล์ไฟล์ตัวแรกคือไฟล์ พี ซี ลงก่อนใช่ไหมแล้วเราจะทำภาพ พี ไอ พี คือภาพซ้อน การที่จะทำภาพซ้อนได้แอปมันก็ต้องเสียตังค์อยู่แล้วแล้วก็เสียรายจ่ายต่อเดือนด้วยอ่าให้แอปเขา แอปตัดต่อก็คือก็ได้ลงทุนนะไม่ใช่ว่าไม่เอาอะไรเลยไม่นี้กว่าจะลงเสร็จปุ๊บอ่าเราก็เป็นการทวนทวนโดยการดูคลิปแล้วก็ ตัดเอง ตัดเองเสร็จปุ๊บไหนจะ ใช้เวลานานก็เยอะเหมือนกันเสร็จปุ๊บกว่าจะ render ไฟล์ออกมาได้อีกก็ นานมากบอกเลยอ่าก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่ดีๆมาเสร็จปุ๊บ ทำง่ายๆก็แล้วแต่ก็ถ้าเกิดพูดถึงว่าใครชอบก็ ก็รับชมให้ให้เกิดความสนุกความบันเทิงส่วนใครที่ไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่าน ง่ายๆไม่มันเป็นก็เป็นเป็นเป็นกฎเป็นระเบียบหลักของการทำอยู่แล้วเราก็อย่าไปซีเรียสอย่าไปใส่ใจมากก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยที่ ติดตามและให้กำลังใจกันมา ถึงวันนี้อาจจะยังยอดวิวไม่เยอะหรืออะไร เราก็ทำต่อไปเพราะว่ามันเป็นความสุขของเราใช่ไหม เดี๋ยวอีกหน่อยก็อย่างที่บอก ก็จะมีรายการหรือมีอะไรที่เป็นเกี่ยวกับของตัวเองอาจจะพาออกไปเที่ยวพาไปนอกบ้านอนาคตผมวางแผนไว้นะถ้าเรามีทุน มีต้นทุนมีอะไรที่ที่พอประมาณไม่ต้องขั้นว่ามากพอหรอก เราก็จะมีอาจจะมีนักแสดงมีกิจกรรมมีเกมอะไร คล้ายๆกับช่องอื่นๆที่เขาสร้างความบันเทิงให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน อ่าถ้าเกิด วันนี้ก็ถือว่ามาแนะนำตัวแล้วก็มาทำความรู้จักเพื่อนๆกันใน ให้ให้พอพอเหมาะพอสมควรละกัน ก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะมาตอบให้ทุกคนเลย ก็เปิดมาต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ อ่า คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ตั้งหวังอะไรไว้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการนะ และเป็นกำลังใจให้กันด้วย อ่า อย่าลืมตรงนี้เลย ฝากกด Subscribe ให้ถึงนะ ภายในสิ้นปีนะ หนึ่งล้าน Subscribe นะ เป็นไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ ก็ช่วยกันหน่อย ช่วยกันด้วยนะ ก็ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ จริงๆถึงบอกว่าเคยลงไว้ก่อนแล้วประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้ว แต่ลบคลิปออกหมดเลย แล้วมาเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนเป็นชื่อช่องอ๋องเอง อ่า ก็ไปต่อกันเลย ลุยกันยาวๆ หลังจากนี้ก็ แต่ติดอยู่อย่างหนึ่งตอนนี้คือ ทาง YouTube ส่งเจ้าพินเนี่ย รอบแรกมาส่งไม่ถึงสักทีนะ ไม่รู้จดหมายมันไปตกอยู่ที่ไหน ตอนนี้ก็ขอไปอีกรอบหนึ่งละ ขอให้เขาส่งมาอีกรอบหนึ่งก็ รอดูว่าจะได้วันไหน ส่งไปตั้งแต่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อ่า ตอนนี้ก็ยังไม่มาเลย วันนี้วันที่หนึ่งแล้วนะ อ่า ถ้าทางทีมงาน YouTube ได้ยินก็ฝาก <laughs> รีบๆส่งมาด้วย อ่า โอเคไหมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีเลยมาก หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย อ่า แล้ววันหลังก็ เจอกันใหม่กับ Reaction หรืออาจจะเป็นรายการอะไร แต่เดี๋ยวคลิปต่อไปต่อจาก อันนี้ก็อาจจะเป็น Reaction ก่อน นะ ส่วนคลิปนี้ก็น่าจะลงวันเสาร์ที่ สี่ มกราคม ให้เพื่อนๆรับชมถือว่าเป็นคลิปต้นปีเลย มาสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย